สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงทั่วไปค่ะสำหรับชาวราศีมกรนะคะ ช่วง หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน มาดูกันนะคะว่าชาวราศีมกรความรักการงานการเงินของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สิบห้า วันนี้นะ เป็นการเปิดดวงแบบกว้างๆ เป็นการเปิดดวงโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ต้องชี้แจงนิดนึงก่อน มาดูกันค่ะ ชาวมังกร จะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้ ว้าว โอเคค่ะ ชาวมังกร สิบห้า วันนี้ตัวตนความรู้สึกของคุณนี่เหมือนกับว่า เราเห็นว่าคุณมีความรู้สึกว่าคุณกำลังรออะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือคุณกำลังขบคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นเพราะสภาวะที่คุณคิดไม่ตกก็เป็นไปได้ โดยเฉพาะเรื่องของหน้าที่การงาน เรามองเห็นว่า อืม คุณน่ะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของงานของคุณ แล้วตัวคุณก็กำลังคิดตัดสินใจอยู่นะคะ เราเชื่อว่าคุณตัดสินใจอยู่ว่าคุณจะก้ำกึ่งระหว่าง ระหว่างที่คุณจะเลือกทางเดินนะคะ หรือเลือกงานนะคะ เรามองเห็นแบบนี้ว่าคุณอาจจะเลือกทางเดิน หรืออาจจะเลือกงาน หรือคุณอาจจะมีอารมณ์ความรู้สึกว่า เอ้ยงานของคุณมีปัญหาแล้วล่ะนะคะ โดยเฉพาะปัญหาของเรื่องของรายได้ค่ะ ที่เข้ามา เราเห็นว่ารายได้ของคุณช่วงนี้ สิ่งที่คุณรอคอยรายได้ หรือรอคอยเงินนะคะ จากเจ้านายก็เป็นไปได้ที่คุณมีปัญหา อาจจะมีติดขัดล่าช้า หรือติดขัดเงินให้มาไม่ครบ หรือติดขัดเงินส่วนต่างอะไรก็แล้วแต่นะคะ สิ่งที่คุณต้องได้รับในเรื่องของการเงินนะคะ คุณน่าจะมีปัญหาแล้วล่ะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณอาจจะมีปัญหากับบริกับลูกน้องก็ได้ ถ้าคุณทำงานอาชีพส่วนตัว หรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเงินเราเห็นว่าการเงินช่วงนี้ของชาวมังกรน่าจะมีปัญหานะ มันก็เลยทำให้ชาวมังกรรู้สึกว่า คุณต้องคิดแล้วคุณต้องตัดสินใจแล้ว แล้วมันอยู่ในห่วงที่ว่า เหมือนคุณคิดไม่ตกด้วยอะค่ะนะคะ เครียดไหมเราเห็นว่าคุณเครียดนะชาวมังกรช่วงนี้เครียดในสภาวะหนึ่งของเรื่องของการงานนะคะ การงานแล้วก็การเงินโดยตรงด้วยส่วนในตำแหน่งเพื่อนค่ะช่วงนี้คุณอาจจะได้พบปะเพื่อนฝูงเพื่อนเก่ามิตรสหายเก่าๆนะคะที่เคยห่างเหินกันไปแล้วอะไรประมาณนี้หรือแม้แต่กระทั่งว่า คุณอยากเดินทางก็ได้นะคะเรามองเห็นว่าคุณอยากจะเดินทางอ่ะอยากเดินทางอยากไปพบปะญาติพี่น้องลุงป้าน้าอาอะไรได้หมดนะคะ ตำแหน่งของ ที่อยู่อาศัยค่ะนะคะคนในครอบครัวหรือที่อยู่อาศัยก็เรามองว่าช่วงนี้อาจจะมีใครคนรอบข้างคนรอบตัวของคุณช่วงนี้คือ ทำไม ทำอะไรที่เรามองว่ามีอะไรปิดปิดบังบังคุณอยู่อะนะคะ หรือแม้แต่ทั้งว่าเพื่อนบ้านหรือใครก็ได้นะคะที่มีอารมณ์ความรู้สึกว่าอืมเขาคิดทำอะไรที่ไม่ดีกับเราหรือเปล่าทำอะไรลับหลังเราหรือเปล่าหรือมีปิดบังอะไรหรือเปล่าหรือให้ระมัดระวังแค่ว่า ทรัพย์สินก็ได้นะคะระวังทรัพย์สินในบ้านสูญหายก็ได้ค่ะนะคะให้ให้ระวังเป็นเรื่องเรื่องตรงนี้ไว้ ส่วนในตำแหน่งการเริ่มต้นใหม่งานใหม่ๆเขาบอกมาว่า อะไรก็ตามนะคะชีวิตของคุณช่วงนี้เรามองว่าเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายชีวิตเป็นช่วงปรับเปลี่ยนชีวิตแล้วก็เป็นช่วงเปลี่ยนงานด้วยนะคะเขาบอกมาว่าที่คุณคิดน่ะ หรือคุณคิดไม่ตกอยู่นั้นน่ะกำลังลังเลหรือกำลังตัดสินใจอ่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวหนทางหรือลู่ทางหรือทางออกของคุณอ่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวก็จะมาถึงนะคะมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะนะคะที่เรามองเห็นแต่การเปลี่ยนแปลงตรงนี้เป็นไปในลักษณะที่เรามองเห็นว่ามันน่าจะดีขึ้นนะคะมันน่าจะดีขึ้นมันน่าจะโอเคมากขึ้น บางคน มีปัญหาเรื่องการงานบางคนมีปัญหาเรื่องการเงินอยากได้เลื่อนเงินเดือนอยากได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอันเนี้ย ก็มันก็อยู่ในสภาวะของชาวมกรที่ช่วงนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในเรื่องของงานด้วยนะคะส่วนในตำแหน่งของ อ่า คู่ครองค่ะนะคะคู่ครองเราเห็นว่าช่วงนี้ อืมเขามีอะไรปิดบังคุณไหมหรือคุณมีอะไรปิดบังเขาไหมนะคะหรือมีอะไรที่ว่าหันหน้า หันหน้ามาคุยกันแล้วแล้วก็ไม่เข้าใจกันหรือเปล่าก็ ก็แค่ว่าเขาบอกว่าอย่าใช้อารมณ์ค่ะเวลาคุยกันอย่าใช้อารมณ์เท่านั้นเองนะคะ คนที่มีประเด็นแน่นอนน่าจะจบกันมาจริงๆแล้วล่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งคุณตัวคุณเองหรือเปล่าหรือตัวฝ่ายคู่ครองเองก็เป็นไปได้คู่ของคุณก็เป็นไปได้นะคะที่ว่าก่อนหน้านี้มีปิดบังคุณอยู่มีโกหกหรือคิดทำอะไรลับหลังคุณตลอดเวลาเลยแต่ตอนนี้เรามองว่ามันน่าจะจบแล้วจริงๆนะคะสำหรับชาวมังกรหรือถ้าไม่จบก็ต้องห่างเหินแล้วล่ะนะคะช่วงนี้ห่างเหินแล้วล่ะ โอเคเดี๋ยวมาดูเลยค่ะว่าแต่ละเรื่องจะเป็นยังไงนะคะของชาวมังกรนะ แต่เรามองเห็นว่าลักษณะการเงินของชาวมังกรค่ะเด่นที่สุดเลยก็คือคุณน่าจะมีปัญหาละ เดี๋ยวมาดูการงานนะคะ เหนื่อยค่ะ เขาบอกว่าการงานชาวมังกรเหนื่อยมากเลยช่วงนี้มีภาระหน้าที่เยอะแยะเลยที่คุณต้องรับผิดชอบนะคะแล้วเราก็เห็นว่า อืมคุณอยากเปลี่ยนแล้วล่ะ บางคนอยากเปลี่ยนแปลงงานแล้วอะ ด้วยความรับผิดชอบหน้าที่ในงานของชาวมังกรมีเยอะไหมเขาบอกว่ามีเยอะนะคะแต่ช่วงนี้เป็นช่วงชีวิตที่คุณต้องแบบว่า เหมือนกับว่าคุณไม่ไหวเขาบอกบอกว่าคุณไม่ไหวแล้วบางคนถึงขั้นถึงขั้นขนาดแบบว่าออกจากงานแล้วนะคะเนี่ยนะคะมันเป็นอะไรที่ว่าคุณไม่โอเคแล้วอะมีปัญหาวุ่นวายรอบด้านเต็มไปหมดเลยภาระก็เยอะมีปัญหาคนรอบข้างจุ๋มยิ้มหรือแม้แต่กระทั่งว่า บางคนมีปัญหากับเจ้านายก็เป็นไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้วคุณจะหนีปัญหาแล้วคุณจะไม่เอาแล้วคุณ คุณบอกว่าคุณเหนื่อยมามากเพียงพอแล้วนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่า อ่าบางคน ถ้าถ้าหยุดงานมาแล้วพักงานมาแล้วสักระยะหนึ่งแล้วนะคะคือถ้ารอคอยคำตอบหรือว่าคุณกำลัง รอว่าเอ๊ะจะได้งานไหมเขาบอกว่า เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างค่ะนะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงของชาวมังกรอยู่แล้วในเรื่องหน้าที่การงานบางคนเปลี่ยนแปลงเราแต่เรามองว่าส่วนใหญ่จะเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะที่ดีขึ้นนะคะใครเปลี่ยนงานใครย้ายงานใครออกจากงานเดี๋ยวคุณก็ต้องมีงานใหม่มารองรับแล้วก็เป็นงานใหม่ที่ดีขึ้นด้วยนะคะแต่เขาบอกมาว่าถ้าใครยื้อทำอยู่หรือใครยังทำอยู่ใครมีธุรกิจส่วนตัวเองใครทำอาชีพอิสระ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เวลาเวลาที่เขาเรียกว่า อาจจะค่อนข้างภาระเยอะสักนิดนึง ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะต้องเหนื่อยสักนิดนึงนะคะเป็นอะไรที่เขาบอกมาว่าบางครั้งบางคราวชาวมังกร อาจจะเกิดอาการท้อนะคะท้อในเรื่องของภาระท้อในเรื่องของปัญหาที่เข้ามาแทรกนะคะก็ ไม่ว่าอะไรก็ตามค่ะนะคะเขาบอกว่าก็ขอให้คุณทำอะไรด้วยมีสติเท่านั้นเองนะคะตัดสินใจอะไรให้มีสติใครออกจากงานมาแล้วคุณได้รับข่าวดีแน่นอนนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานใหม่หรือใครอยากจะริเริ่มทำงานส่วนตัวหรืออะไรก็ตามอย่างน้อยๆคุณก็ต้องมีช่องทางมีรู้ทางงานของคุณอยู่แล้วนะคะตรงนี้ที่เกิดขึ้น โอเคนะของชาวมังกรไม่ว่าจะอะไรก็ตามเขาบอกว่าเป็นห่วงเวลาชีวิตของคุณต้องเปลี่ยนแปลงค่ะนะคะแล้วมันจะมีเรื่องดีๆเข้ามาหาคุณในเรื่องของงานนะ เดี๋ยวมาดูนะคะการเงินค่ะ เป็นยังไงบ้างการเงิน การเงินนะคะ ว้าว เขาบอกว่าการเงินของชาวมังกรคะ อืม มันมาจากน้ำพักน้ำแรงคุณล้วนๆเลยอะค่ะนะคะ บางครั้งบางคราว บางครั้งบางคราวค่าใช้จ่ายที่คุณใช้จ่าย เราเชื่อว่า เราเชื่อว่าคุณเขาเรียกว่าอะไรอะ คุณวิตกกังวลด้วยอะว่าใครจะว่าค่าใช้จ่ายจะไม่พอเพียงอะค่ะนะคะ แต่ถึงยังไงเขาก็บอกมาว่าการเงินของคุณน่ะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะอาจจะมีคนช่วยเหลือคุณคนรอบข้างนะคะ เพื่อนก็ได้นะคะ เพื่อนก็ได้ค่ะ หรือคนรอบข้างคนใกล้ชิด หรือคนที่คนรักของคุณนั่นแหละ นะคะ อาจจะมีการช่วยเหลือกันได้ตรงนี้ในเรื่องของการเงินนะ โอเค การเงินของชาวมังกร เขาบอกมาว่าพื้นฐานการเงินของชาวมังกรน่ะจริงๆแล้วมันก็โอเคแล้วนะช่วงนี้ค่ะ แต่มันเป็นห่วงของเวลาที่แบบว่าคุณใช้จ่ายแบบ เรามองว่าคุณใช้จ่ายแบบมัธยัสถ์มากกว่าน่ะหรือแม้แต่กระทั่งว่าการเงินของคุณน่ะที่คุณโอเคอ่ะมันคือมาจากน้ำพักน้ำแรงคุณล้วนๆเลย มาจากเงินที่คุณเก็บล้วนๆเลยนะคะ อ่า เหนื่อยไหมอดทนนิดนึงค่ะเขาบอกว่าชาวมังกรช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องเหนื่อยเหนื่อยมาจาก การที่คุณ ทำเองนะคะเรามองว่ามาจากที่คุณทำเองล้วนๆเลย และอีกอย่างหนึ่งค่ะ บางคนของชาวมังกรช่วงนี้ถ้ารายได้ขัดสนนะคะเขาบอกมาว่าอย่างน้อยๆก็ต้องมีคนมาช่วยเหลือคุณอยู่แล้วค่ะอาจจะเป็นเพศตรงข้ามนะคะเรามองว่าอาจจะเป็นเพศตรงข้ามมาให้ความช่วยเหลือคุณก็เป็นไปได้ บางคนมีความวิตกกังวลซะมากกว่าในเรื่องในชาวมังกรนะบางคนอยากจะลงทุนนะคะอยากจะมีหุ้นส่วนอยากจะลงทุนในเรื่องของงานใดงานหนึ่งเนี่ย คือคุณวิตกกังวลอะว่ากลัวกลัวว่าเงินคุณจะขัดสนกลัวว่าเงินคุณจะไม่พอเนี่ยเขาบอกว่าถ้าใครจะลงทุนช่วงนี้ก็ลงทุนได้เช่นกันค่ะนะคะบางคนมีเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรดีเอ่ย บางคนมีความรู้สึกวิตกกังวลในค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของยวดยานพาหนะด้วยนะนะคะชาวมังกร บางคนแบบว่าตั้งใจเก็บทำงานมาตั้งนานแล้วทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรงแล้วอยากจะตั้งใจเก็บเงินอยากจะได้รถด้วยนะคะที่เห็นคืออยากจะได้รถจริงๆโอเคเขาบอกมาว่าไม่ว่าคุณอยากจะต้องการอะไรไม่ว่าคุณจะคิดอยากจะได้อะไรนะคะเราเห็นว่าคุณมีความคิดอยู่ในใจอยู่แล้วที่คุณอยากคิดจะได้นะคะก็บอกว่า มันไม่น่าจะมีอะไรน่าเป็นห่วงหรอกนะคะถ้าคุณอยากได้รถคุณอยากจะซื้อรถช่วงนี้คุณก็ซื้อได้เพียงแต่ว่า อ่าเขาบอกมาว่าก็ขอแค่ก็ขอแค่ว่าอ่าให้คุณบริหารจัดการการเงินของคุณให้ดีๆนะคะไม่ว่าคุณจะมีปัญหาติดขัดค่าใช้จ่ายติดขัดปัญหาการเงินอะไรก็ตามถึงแม้ว่าคุณจะต้องจะติดขัดเนี่ยคุณก็น่าจะมีคนเขาเรียกว่า มีคนมาช่วยเหลือคุณนะในเรื่องของการเงินให้คุณหมุนเงินไปได้นะคะอย่างน้อยๆอาจจะเป็นคนใกล้ตัวคุณนั่นแหละนะคะหรืออาจจะเป็นเพื่อน เพื่อนใกล้ชิดของคุณก็ได้นะคะคนใกล้ชิดของคุณนะคะ หรือญาติพี่น้องของคุณนะคะคือมาช่วย support เรื่องราวของตรงนี้ผ่านพ้นไปได้อยู่แล้วแต่ถ้าเรื่องของโชคลาภเรามองไม่เห็นอ่าโชคลาภช่วงนี้ชาวมังกรคะ มีไหมมันมันไม่ขึ้นให้อ่ะค่ะนะคะถ้าโชคลาภมันไม่ได้ขึ้นให้เลย แต่ถ้าใครจะเสี่ยงโชค เดี๋ยวดูให้นะคะ โอเคเขาบอกมาให้แล้วโชคลาภของชาวมังกรช่วงนี้ก็น่าจะมีนะ นะคะ แต่คุณน่าจะได้โชคมาจากเรื่องธุรกรรมอะไรหรือเปล่าเอ่ยนะคะใครติดใครมีเรื่องของการสำหรับชาวมังกรใครมีเรื่องของการฟ้องร้องคดีหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณน่าจะมีได้เงินจากส่วนตรงนั้นซะมากกว่าด้วยนะคะ ใครมีคดีความใครมีเรื่องของเกี่ยวกับธุรกรรมอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายคุณก็น่าจะได้โชคจากส่วนนั้น หรืออาจจะได้เงินก้อนจากส่วนนั้นนะคะที่คุณรอคอยที่คุณหวังมาแล้วเนี่ย โอเคนะคะถ้าโชคลาภอืมน่าจะได้ลักษณะแบบนั้นซะมากกว่านะคะแต่ส่วนใหญ่เขาบอกว่ามาจากสิ่งที่ คุณทำงานล้วนๆเลยอะนะคะไม่ถ้าเสี่ยงโชคเราจะมองไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเสี่ยงคุณก็ลองเสี่ยงได้ค่ะนะคะเสี่ยงจากอะไรเอ่ย อืม เสี่ยงจากส่วนไหน เสี่ยงจากเอ่อเลขที่ เลขทะเบียนรถก็ได้นะคะ เลขทะเบียนรถก็ได้เดี๋ยวมาดูค่ะเรื่องราวของความรักนะ สำหรับคู่รักคู่ครองนะคะ ระวังเกิดปัญหานะ อืม ให้ระวังปัญหาในครอบครัวหรือคนรักของคุณหรือตัวคุณก็ได้นะคะ ก็บอกว่ามีปัญหาแต่ถ้ามีปัญหาเรื่องอะไร ถ้าเป็นคนที่คนรักกันดีอยู่แล้วมีครอบครัวที่ดีอยู่แล้วก็ขอแค่ให้ระมัดระวัง ในเรื่องของ อุบัติเหตุค่ะนะคะให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุขออภัยด้วย ระวังเรื่องของอุบัติเหตุหรือแม้แต่ระวังเรื่องของสุขภาพดีกว่านะคะของคุณแล้วก็ของคู่รักของคุณช่วงนี้นะคะ ระวังนิดนึงค่ะ หรือแม้แต่กระทั่ง อาจจะ เขาเรียกว่า ให้ระวังสุขภาพร่างกายถ้าสำหรับในครอบครัวใครที่มีบุตรหลานนะคะให้ระวังสุขภาพร่างกายของบุตรของบุตรของบริวารในบ้านก็ได้ด้วยนะคะช่วงนี้ถ้าเป็นคนรักคู่ครองกันดีๆอยู่แล้วนะคะเราก็มองว่าไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องความรักถ้าจะมีปัญหาอะไรก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพเรื่องอุบัติเหตุมาอันดับหนึ่งเลยนะคะ ส่วนในตำแหน่งของคนที่มีประเด็นค่ะเรามองว่าคุณนะคุณกับคนรักของคุณน่าจะจบแล้วนะ นะคะ จบกันมาแบบไม่โอเคด้วยแล้วเราก็เชื่อว่าทุกวันนี้สิ่งที่คุณคิดคิดไว้ในใจอ่ะเรามองว่า มันเหมือนมันเหมือนกับว่าคุณ ถ้าจะบอกว่าคุณแอบรอคอยไหมไม่ใช่ค่ะคุณไม่ได้แอบรอคอยเขาเลยนะเนี่ยเรามองว่าคุณพยายาม พยายามลืมซะมากกว่านะคะพยายามลืมเรื่องราวอดีตที่ผ่านมาที่ว่ามันไม่โอเค คุณอยากมีความสุขแล้วอะเราเชื่อว่าคุณอยากจะค้นพบความสุขด้วยตัวของคุณเองแล้วค่ะนะคะคุณพยายามคิดทบทวนไตร่ตรองแล้วอะไรหลายๆอย่างนะคะในระหว่างคุณกับเขามันไม่น่าจะเข้ากันได้ทุกอย่างมันน่าจะแตกต่างกันนะคะไม่ว่าด้วยนิสัยใจคอหรือแม้แต่กระทั่งว่าเวลาคุณกับเขาอยู่ด้วยกันคือมองเห็นว่าคุณกับเขา ความไม่ลงรอยความไม่ลงเอยความแตกต่างนะคะมันมันต่างกันลิบลับเลยอะค่ะ ว้าว โอเคค่ะเราเห็นว่า ชาวมังกรบางคนโดนบล็อกด้วยนะคะโดนเทด้วยอ่ะมันจบแบบไม่สวยโดนเทโดนบล็อกแต่ตอนนี้ชาวมังกรคะคุณเหมือนกับว่าคุณอารมณ์คุณเสียใจนิดนึงไหมเสียใจค่ะแต่ถ้าจะให้คุณแบบว่าอุ้ยเลือกที่จะกลับไปอยู่จุดเดิมแบบที่ แบบที่คุณเป็นมาเนี่ยเรามองว่าคุณไม่คิดอยากจะอยู่จุดเดิมนะคะ คือคุณเริ่มมองเห็นว่า อย่างน้อยๆหัวใจของคุณก็มีค่ามากขึ้นนะคะเท่านั้นเองหัวใจของคุณมีค่ามากขึ้นคุณอยากหาความสุขให้ตัวเองแล้วล่ะนะคะโดยเฉพาะในเรื่องอาจจะเป็นเพราะ ในเรื่องของหน้าที่การงานก็มาก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะเขาคนนั้นของคุณค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะ จบกันค่ะ จบสนิทเลย เราเชื่อว่าตอนนี้เขาไปโฟกัสไปไปที่งานเงินจริงๆต่างคนต่างเสียใจนะที่เรามองเห็นเขาก็เสียใจคุณก็เสียใจในการตัดสินใจจบกันครั้งนี้แต่ถึงให้เสียใจยังไงเราก็เห็นว่าทุกอย่างค่ะนะคะมันไม่สามารถกลับมา เหมือนกับมันไม่สามารถกลับมาอยู่จุดเดิมได้แล้วอ่ะคือสนิทแล้วนะคะเขาก็โฟกัสไปที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรฐานะตัวเอง โฟกัสไปที่อืมการงานการเงินและชีวิตความเป็นอยู่ของเขาซะมากกว่านะคะ ทั้งทั้งที่เขากับคุณเนี่ย ว้าวก่อนหน้านี้เนี่ย เราเห็นว่าเขากับคุณมันมีเขาเรียกว่าอะไรรักกันอะรักกันมาได้ระดับหนึ่งแล้วสร้างบางคนคิดจะสร้างครอบครัวกันด้วยซ้ำไปบางคนอาจจะเป็นครอบครัวกันมาก่อนหน้านี้ซะอีกนะคะแต่ถึงยังไง ต่างคนต่างก็เหมือนกับว่าต่างคนต่าง เราเชื่อว่าความคิดเอาดีเข้าตัวดีกว่านะคะอ่าเอาดีเข้าตัวว่าโอเคจบก็จบเสียใจก็เสียใจแต่ก็ไม่คิดจะกลับมาง้อกันนะคะสองคนนะคะคือสองคนต่างคิดว่าตัวเองอะ มีค่ามากอะไรประมาณนี้นะคะคือมีค่าพร้อมที่จะ move on ได้พร้อมที่จะอยู่อยู่ได้โดยไม่มีไม่มีกันและกันนะคะนี่คือในความสัมพันธ์ของคนที่มีประเด็นของชาวมังกรเดี๋ยวมาดูค่ะว่าบทสรุปเขาจะอะไรให้อะไรชาวมังกรนะคะ ขอเก็บตรงนี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะเขาบอกมาว่าอาจจะเป็นเพราะว่าชาวมังกรคะคุณไล่จี้เขามากเกินไปไหมคุณเช็คเขามากเกินไปไหมอะไรแบบนี้นะคะเช็คเขากลัวเขาว่าจะไปมีคนอื่นนู่นนี่นั่นหรืออะไรหรือเปล่าเอ่ย คือ คอยข่มเขาตลอดเวลาคอยเช็คเขาคอยแบบว่าไม่ให้กระดิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาบอกมาว่าอาจจะเป็นเพราะเรื่องตรงนี้ก็เป็นไปได้นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณไม่ใช่ไม่คอยเช็คเขาแต่อยู่ดีๆความรู้สึกนึกคิดของคุณณปัจจุบันหรืออนาคตอันใกล้เนี้ยสิบห้าวันเนี้ย อยู่ดีๆคุณกลับมาคิดถึงเขาอะนะคะคิดถึงเขามีเรื่องของเขาเข้ามาในวนเวียน อยู่ดีๆก็มาในวนเวียนในความคิดของคุณนะคะอาจจะเป็นเพราะว่า ความที่คุณรักมั้งความที่คุณยังมีใจให้เขา นะคะความที่คุณมีใจให้เขาความที่คุณยังคงคิดว่าเขาก็คือคู่ของคุณนะคะนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาบอกมาว่ามันก็อยู่ในห่วงของที่คุณก็จะพยายามปรับตัวปรับใจนะคะพยายามรักษาหัวใจของตัวเองให้ดีเท่านั้นเองเพียงแต่ว่ามันอยู่ดีๆก็มีอารมณ์มีลูปเดิมๆมีความคิดเดิมๆที่ว่าแวบเข้ามาในจิตใจของคุณมากระทบจิตใจของคุณให้ช่วงนี้เกิดอารมณ์แบบคิดถึงเขาหน่อยนึงอะไรประมาณนี้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเขาบอกมาว่า มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะคุณก็รู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปแล้วมันก็ไม่น่าสามารถจะกลับมาเป็นอย่างเดิมได้คุณก็แค่ว่า อืมเรามองว่าคุณพยายามปรับตัวปรับใจปรับสภาพปรับชีวิตความเป็นอยู่เท่านั้นเองนะคะ มาดูฝั่งเขาบ้างนะคะ คุณจบกันมาเนี่ย เราเห็นอยู่ว่าอาจจะเป็นเขาหรือชาวมังกรเองคะที่ก่อนหน้านี้มีการ support กันมีการดูแลกันมีการอุปถัมภ์จุนเจือในเรื่องของการเงินกันพอมีการอุปถัมภ์ในเรื่องของจุนเจือการเงินเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าเป็นฝ่ายข่มนะคะเป็นฝ่ายข่มเป็นฝ่ายดูแลเป็นฝ่ายแบบทุกสิ่งอย่างอะค่ะมันก็เลยดูอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งสภาวะอึดอัดด้วยหรือเปล่าเอ่ยที่ต้องจบกัน แต่สองคนทำไมเราเห็นว่าเรื่องราวของคุณกับเขามันจบกันแน่ๆแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทำไมความรู้สึกนึกคิดของคุณกับเขาอ่ะมันอยู่ดีๆมันวนหาเข้าหากันวนคิดนึกถึงกันคิดถึงกันนะคะแต่ต่อให้คิดถึงยังไงเขาก็บอกมาว่ามันจบก็คือจบทุกอย่างมันจะเริ่มต้นใหม่มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะ อ่าเป็นไปไม่ได้ค่ะที่คุณกับเขาจะสองคนจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจกันพูดคุยกันหรือมาเริ่มต้นรักกันอีกรอบนึงอ่ะคือมันยากอุปสรรคมันเยอะมันเต็มไปหมดเลยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของฐานะเข้ามาเกี่ยวแล้วล่ะตรงนี้มันก็เลยทำให้รู้ทำให้ตัวเขาเองฝ่ายเขาเองเขาก็พยายามแล้วค่ะนะคะเขาก็พยายามแบบว่าสักวันหนึ่งสักวันหนึ่งก็คงคงกลับมา กลับมามีสภาพหัวใจที่ว่าเป็นดังเดิมนะคะโดยที่ขอให้หลุดพ้นจากสภาวะตรงนี้สภาวะที่ยังแอบมีความคิดถึงคุณอยู่ตัวคุณเองก็เช่นกันค่ะตัวคุณก็ขอให้หลุดพ้นจากสภาวะที่คิดถึงเขาอยู่เช่นกันนะคะต่างคนถึงบอกว่าต่างคนต่าง คิดถึงกันและกันเสียใจไหมในการตัดสินใจจบครั้งนี้เขาก็บอกว่าคุณสองคนเสียใจแต่ถ้าจะให้หวนกลับมาหากันอีกครั้งนึง หวนกลับมาแบบเดิมไหมรักกันแบบเดิมไหมไม่มีนะคะเขาบอกว่าไม่ได้ไม่มีคุณไม่ได้คิดกันแบบนั้น เดี๋ยวมาดูนะคะคนโสดบ้างจะเป็นยังไง คนโสดคะมีรักครั้งใหม่เข้ามาหาชาวมังกรนะคะ เราเห็นว่ามีรักครั้งใหม่เข้ามาหาคุณนะ อยู่ที่ว่าเขาบอกมาว่าช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคุณพอใจกับชีวิตของตัวเองมาระดับหนึ่งแล้วอ่ะคุณโอเคกับชีวิตของตัวเองอ่ะคุณไม่อยากเจอความวุ่นวายค่ะนะคะคือคุณปิดกั้นหัวใจของตัวเองสักนิดเขาบอกมาว่าคุณ เหมือนกับ คุณไม่ค่อย ไม่ค่อยแสดงอะไรให้ใครรับรู้เลยอะค่ะนะคะว่าคุณรู้สึกยังไงคุณคิดยังไงแต่เขาบอกมาว่า มีความรักครั้งใหม่เข้ามาหาชาวมกรนะคะ ว้าวมีจริงๆค่ะชาวมังกรนะคะและเราก็เชื่อว่าหนึ่งความรักครั้งใหม่ของชาวมังกรที่ชาวชาวมังกรพบเจอครั้งนี้ อาจจะเจอคนลักษณะ อืมคนมีอายุหรือเปล่าเอ่ยหรือเจอลักษณะในสไตล์คนมีตำหนิหรือเปล่าคะนะคะที่มา มาจีบคุณที่มาชอบพอคุณแต่เขาบอกมาว่าตัวตนของคุณน่ะ คุณไม่ค่อยจะแสดงอารมณ์ความรู้สึกเท่าไหร่อ่ะคุณไม่ค่อยเปิดเปิดเผยหัวใจของตัวเองอะค่ะนะคะ ว้าว โอ้โอเคค่ะมีความรักเข้ามานะมีแบบมาสายเปย์ด้วยอืม อย่างน้อยๆนะคะสปอร์ตอะนะคะเรามองว่าสปอร์ตสายเปย์เลยมาพร้อมเปย์เลยค่ะนะคะความรักครั้งใหม่ของคุณแต่คุณเองนั่นแหละที่ว่าไม่ค่อยจะเปิดเผยนะคะอารมณ์หรือความรู้สึกนึกคิดให้เขาเห็นหรือแม้แต่กระทั่งคุณปิดสถานะหัวใจของตัวเองก็เป็นไปได้นะคะ ชาวโสด ถ้ามีใครมาจีบน่าน่าจะกระชุ่มกระชวยหัวใจได้สักนิดนึงนะ นะคะ โอเคค่ะเขาบอกมาว่าถ้าคุณลองเปิดใจนะคะในความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ตรงนี้ความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่เนี่ยอาจจะมีการพัฒนาต่อไปได้แต่เขาบอกมาว่าสภาพจิตใจคุณยังไม่พร้อมเปิดใจให้ใครเลยค่ะ นะคะคุณยังไปแอบส่อง อ่าไปเช็คโปรไฟล์ใครเอ่ย คุณยังไปส่องใครอยู่ไม่ทราบได้เลยอ่ะ คนที่คุณมีประเด็นอยู่น่ะ หรือก่อนหน้านี้คุณเคยมีประเด็นหรือคุณยังคิดถึงเขาอยู่นะคะคนในอดีตอ่ะ แต่เราเชื่อว่าชาวมังกรค่ะนะคะ บางคนโฟกัสไปที่เรื่องของการงานแล้วล่ะนะคะโฟกัสไปที่ว่าเออ มองหาลู่ทางมองหาช่องทางให้ตัวเองมีงานมีงานมีเงินมั่นคงดีกว่านะคะเรื่องของหัวใจเนี่ยคุณยังขอปิดกั้นไว้ก่อนอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะโฟกัสไปที่ชีวิตของตัวเองอย่างเดียวเลยค่ะเพราะว่าคุณเคยมีบาดแผลในหัวใจมาแล้วคุณอาจจะเคยสูญเสียเวลา ไปมากละกับอดีตคนรักของคุณทำให้คุณ ยังไม่อยากที่จะสูญเสียเวลาอีกต่อไปอะค่ะเป็นช่วงที่คุณโกยอะเป็นช่วงที่ว่าไม่ใช่โกยเป็นช่วงที่คุณตั้งใจนะคะเอ่อโฟกัสไปในชีวิตการงานของการงานการเงินของตัวเองซะมากกว่า โดยที่เรื่องราวของความรักมันเหมือนกับว่าตัวคุณเสียใจแล้วคุณก็ยังหาทางออกหัวใจให้กับตัวเองไม่ได้ด้วยนะคะและคุณก็คิดว่า <coughs> คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะ อาจจะ เขาเรียกว่าอะไร อาจจะทำให้คุณเจ็บซ้ำสองก็เป็นไปได้ด้วยนะคะนี่คือเรื่องราวของคนโสดชาวมังกรค่ะนะคะเป็นการเปิดดวงแบบกว้างๆดวงโดยรวมจริงๆชาวมังกรถ้าจะมีปัญหาอะไรช่วงนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นห่วงที่เวลา ตัดสินใจเท่านั้นเองแล้วเราก็เชื่อว่าเป็นเรื่องของการงานนะคะเพราะมันมีเรื่องปัญหาการเงินมาเป็นหลัก โอเคนะคะคลิปนี้ของชาวมังกรน่าจะมีเพียงเท่านี้ไว้ติดตามคลิปความรักค่ะสวัสดีค่ะ